นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงหาดบางแสนแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงกลางของหาดแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อแสนนะครับนี่นะฮะ ใคร เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มาขอ หลวงพ่อแสนนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ของหาดบางแสนนะครับนี่นะฮะ บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ หลังจากเอาบุญมาฝากแล้วยังเอาบรรยากาศดีๆมาฝากกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาจุดแหลมแท่นนะครับ จะเป็น ใกล้ๆกับแหลมแท่นนะฮะตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเดอะเซสนะฮะผมเคยทำงานที่นี่มาก่อนสมัยประมาณ10 ปีที่แล้วนะฮะเคยทำงานอยู่ที่นี่นะครับประมาณ10 ปีเศษๆ ก็ อยู่ในโซนของแหลมแท่นนะฮะมาบางแสนมาพักที่นี่ได้ห้องพักไม่แพงแล้วก็ บริการดีมากนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับผม กับโรงแรมเดอะเซส โฮเทลนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ ก็จะเปิดประมาณวันที่ 19 นี้ นะฮะ ลองมาใช้บริการดูได้ใครมาบางแสนนะครับถ้าเกิดโรงแรมด้านนู้น เต็มเป็นโรงแรม เดอะไทยอะไรพวกนี้นะฮะก็มาที่นี่ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปทานข้าววันนี้คงไม่ได้ทานแล้วมั้งพล่าปลากุแลเพราะว่าตอนนี้โรงแรมยังไม่เปิดปกติจะมีร้านติดชายหาดด้านนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะก็จะมีพล่าปลากุแลขายด้วย วันนี้ผมไม่ได้โทรมานะฮะผมมาตามดวงนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูร้านอื่นอีกทีนึงแล้วก็จะพาไปไหว้หลวงพ่อแสนด้วยนะครับจะพาไป ดูว่าหลวงพ่อแสน อยู่โซนไหนนะครับไปครับท่านผู้ชม
Okay.
นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ มาถึงหาดบางแสนแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงกลางของหาดแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อแสนนะครับนี่นะฮะ ใคร เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มาขอ หลวงพ่อแสนนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะนี่นะครับ ก็จะมีพวกเกี่ยวไก่นะฮะมา ตอนแรกคิดว่าเป็นว่าวนะจริงๆคือใช้ว่าวนะครับท่านผู้ชมใช้ว่าวในการ แก้บนนะฮะอันนี้เขา เป็นไก่นะฮะเป็นไก่นี่นะครับ ก็มากราบไหว้อะไรมาขอพรได้นะครับท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์จริงฮะ ใครไม่ประสบเรื่องความรัก ส่วนมากมาที่นี่ จะ ประสบผลสำเร็จ จริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารแล้วไปนั่ง ที่หาดนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาอาหารวันนี้นะครับผิดพลาดเลยนะครับ คือไม่ได้ทานเป็นพล่าปลากุแลนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูอื่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้โทรมาจองก่อนไม่มีนะครับปลากุแลวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปที่ชายหาดครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหาดบางแสนนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ คนก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มาได้นะครับนี่นะฮะ ผู้ชม ก็ยัง คนยังบางตาอยู่นะอาจจะเป็นวันธรรมดานะฮะไม่ใช่วันหยุดนะครับวันนี้นะฮะ เรามากันในวันเป็นวันศุกร์นะฮะ ด้านนี้ก็มีโป๊ะเป็นโป๊ะ ให้ออกไปเล่นน้ำได้นะฮะ นี่นะครับ ก็เชิญชวนมาเที่ยวได้นะครับ อาหารของเราก็เริ่ม ทยอยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะวันนี้อดนะครับพล่าปลากุแล ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้ คือไม่ได้โทรมา เช็คก่อนนะว่ามีไม่มีนะฮะ มาตามดวงนะฮะ ก็อดตาม ระเบียบ นะครับเดี๋ยว อาหารก็จะมาเรื่อยนะครับสั่งไปหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตา อาหารของเรากัน นี่นะฮะหอยนางรมสดๆส้มตำ เป็นส้มตำปูม้านะครับแล้วก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มก็จะทยอยมานะฮะเมนูเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะฮะนี่นะครับ บรรยากาศ กำลังสวยนะครับหาดบางแสนเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้เป็น ตำปูม้านะฮะท่านผู้ชม สั่งไม่เผ็ดนะฮะเพราะว่ามี น้องๆทานด้วยนะครับ ว้าว มาท่านผู้ชม นี่นะครับ ชิมหน่อย อร่อยเลยท่านผู้ชม
คือข่อย
หอยคำ
มันหักบ่ได้มันบังคับรถบ่ได้ เราก็ไปลงใส่รถ
อร่อยครับ แล้วก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ยังข่อยยังพาอีตามไปของนี่ไง
ขอไข่เค็มหน่อย ประธานเปิดก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม มาครับ หลังจากไปเอาบุญ มาฝาก ท่านผู้ชมกันนะครับ มา อร่อยครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหอยนางรมนะครับมาแล้วนี่นะครับตัวโต นี่นะครับ สดๆนะฮะ มาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม ขอหน่อยขอหน่อย อ้าวเบิ้ลสองเลยนะครับ ราดน้ำจิ้มลงไป โอเค พริกเผาหน่อย มาท่านผู้ชม ไปครับ
มอไซค์เอาเมื่อไปใส่
สดมาก สดจริงๆ หอมเจียวหอมเจียว เจียวครับ เด็ดครับเด็ดโอเคเลยครับเดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ
Okay.
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับของหาดบางแสนนะครับนี่นะฮะ บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ หลังจากเอาบุญมาฝากแล้วยังเอาบรรยากาศดีๆมาฝากกันด้วยนะครับนี่นะฮะ บรรยากาศดีมากฮะตอนนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังมาเที่ยวได้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ผมเดินออกมาตรงจนมีโป๊ะ นี่นะเขาจะ นี่นะมีโป๊ะออกมากลางทะเลอย่างนี้นะครับเป็นโป๊ะยางพลาสติกนะครับนี่นะฮะ จะมีโป๊ะให้ออกมา เล่นน้ำ น้ำก็ใสนะช่วงนี้หลังจากได้ พักผ่อนไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ เป็นไงล่ะครับนี่ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม นี่นะ วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชม มาทำกิจกรรมทั้งวันนะครับพาไป ทำบุญ เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับในวันคล้ายวันเกิดของเชฟชาตินะครับแล้วก็พาไปที่ชายหาดพาไปดู เจ้าพ่อแสนหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับก็ทั้งวันเลยนะครับก็วันนี้มืดทะเล บางแสนมืดแล้วนะครับนี่นะฮะด้านนู้นเขาจะมี walking street ท่านผู้ชม ชัดไหมครับเห็นไฟไหมครับด้านนู้นนะฮะด้านนั้นคือแหลมแท่นนะฮะเขามี walking street นะฮะกล้องซูมถึงไหมครับ ด้านที่ไฟสว่างๆนู้นนะฮะก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสุขจากการได้รับชม คลิปวิดีโอของเชฟชาตินะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนำ คลิปดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับ วันนี้ EP นี้จะต้องฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้พบกัน EP หน้าว่าจะนำเสนอ การท่องเที่ยวแบบไหนยังไงนะฮะกับการในช่วงใหม่ของทางช่องนะฮะเชฟพากินพาเที่ยวนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไว้พบใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ